วันนี้ยังไงก็ตามแต่ต้องกลับมาสู่เรื่องการเมืองก่อนนะครับเพราะยังถือว่าร้อนแรงมากๆโดยเฉพาะวันนี้เป้ามันไปอยู่ที่พลังประชารัฐเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วว่าเป็นการเหมือนวัดพลังกันวันนี้ฉากหลังเนี่ยจะแมทมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ววันนี้ทิศทางเนี่ยยังดูสับสนอยู่ยังไม่รู้จะตกผลึกยังไงมีข่าวว่าถ้าจะเอาชื่อจากทีมลุงป้อมถ้าเอาชื่อจากทีมลุงป้อมเนี่ยทางฝั่งของคุณธรรมนัสก็ไม่ยอมเพราะวันนี้ทางฝั่งของคุณธรรมนัสเขาก็ถือว่าเขามีสสเยอะกว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของฝั่งคุณธรรมนัสเมื่อวานนี้จำได้ไหมฮะคือภาพมันจะชัดมากแล้ววันนี้ต้องเรียกว่าชัดยิ่งกว่าชัดไม่ได้ไปว่าฝ่ายลุงป้อมแต่หลายคนประเมินว่าลุงป้อมศึกชักกะเยอะครั้งนี้ลุงป้อมน่าจะเพลียงพล้ำไปแล้วถามว่าเพราะอะไรเมื่อวานนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะคุณธรรมนัสยืนแถลงข่าวแล้วปรากฏสสเรียงกันเป็นตับส่วนฝั่งลุงป้อมเนี่ยไม่มีเลยล่าสุดตัดภาพไปที่คุณไผ่ลิกหน่อยสสกำแพงเพชรพลังประชารัฐฝั่งของทางด้านคุณธรรมนัสพรหมเผ่าวันนี้คุณผู้ชมครับปฏิกิริยาเนี่ยเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมว่ามันช่างต่างกันเหลือเกินคุณผู้ชมจำภาพขวามือได้ใช่ไหมเมื่อวานนี้สสพลังประชารัฐทุกคนเนี่ยทุกคนไม่ได้ขออภัย รวมเบ็ดเสร็จแล้ว26คนมาเรียงกันเป็นตับเลยอยู่หลังของคุณธรรมนัสแม้กระทั่งภริยาของคุณสันติพร้อมพัฒน์คุณสันติเนี่ยอยู่ฝั่งลุงป้อมแต่ภริยามายืนอยู่ด้านหลังของคุณธรรมนัสจนหลายคนบอกเอ๊ะยังไงกันวันนี้ปรากฏว่าทางฝั่งคุณธรรมนัสเนี่ยเขาชิงเสนอก่อนเลยโดยเฉพาะไผ่ลิกคุณไผ่ลิกวันนี้ออกมาประกาศว่าถ้าพูดถึงฝั่งของคุณธรรมนัสจบแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับโดยวันนี้คำแรกที่ไผ่ลิกประกาศเลยเรื่องก็คือคณะรัฐมนตรีจบแล้วถามว่าสัดส่วนมาจากฝั่งไหนคำตอบชัดๆก็คือมาจากฝั่งของคุณธรรมนัสน่าจะประมาณเดิม วันนี้น่าสนใจคืออะไรป่ะคุณผู้ชมจำภาพฝั่งขวาเมื่อวานนี้ไว้นะ แล้วทีมข่าวทีมงานกรุณาเปิดภาพทีมลุงป้อมของวันนี้ฮะ ด้วยความเคารพค้างฝั่งคุณธรรมนัสค้างเอาไว้ก่อนนะเพราะไผ่ลิกวันนี้เขาประกาศว่าทีมเขาเนี่ยจบเรียบร้อยแล้วปรากฏวันนี้มีข่าวว่าฝั่งลุงป้อมจะเรียกประชุมคุณผู้ชมดูภาพนะฮะบรรยากาศขวาคือภาพเมื่อวานคุณธรรมนัสมากันอย่างอุ่นหนาฝาคลั่งฝั่งซ้ายเนี่ยทางด้านของแกนนำฝั่งของลุงป้อมเรียกถกกันก็คือคุณสามารถเจนชัยจิตรวานิช ไม่มานะฮะ ซ้ายมือคือฝั่งลุงป้อมย้ำขวามือคือฝั่งคุณธรรมนัสฝั่งลุงป้อมเดิมทีบอกว่าเรารวมสสได้แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะแถลงข่าวบ่ายสอง ไม่มาฮะ ปรากฏว่าเท่าที่นับจำนวนน้องเกตมณีนักข่าวช่อง8ไปนับจำนวนคนที่จะแวะมาหาลุงป้อม เอ๊ะไม่แน่ใจมี6คนมั้ง6คนคุณผู้ชมครับเกตมณีนับจำนวนฝั่งลุงป้อมบอกมี6คนมีคุณสุธรรมจริตงามสสนครมีคุณทวีสุรบาลสสตรังมีคุณชัยมงคลชัยรบสสสกลนครคุณกระแสตระกูลพรพงษ์หนองคายคุณคอซีมามุ ปัตตานีแล้วก็มีคุณชกาศพัฒนกิจวิบูลย์เขต2 6คนฮะ ฝั่งขวา 26 นั่นหมายความว่าไอ้ตัวแปรที่เหลือกำลังแทงกักอยู่หรือไม่สุดท้ายซ้ายมือคือวันนี้ล่มนะฮะ คุณสามารถเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะเราจะเห็นคุณสามารถจะเดินตามลุงป้อมก่อนหน้านี้ทำภาคประชาชนช่วยเหลือสังคมวันนี้กระโดดลงสู่การเมือง แล้ววันนี้ตัดภาพไปที่ไผ่ลิกฮะไผ่ลิกชิงแถลงเลยไผ่ลิกแถลงเรียบร้อยจบแล้วครับแล้วนักข่าวถามต่อบอกว่าคุณไผ่ลิกเดี๋ยวทีมงานเปลี่ยนภาพขวามือเป็นทีมลุงป้อมอ่ะคันนี้ขวามือเป็นทีมลุงป้อมที่วันนี้ล่มไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเมื่อตอนบ่ายสองเห็นไหมอารมณ์มันต่างกันเลยฮะระหว่างฝั่งลุงป้อมกับฝ่ายของคุณธรรมนัสปรากฏวันนี้นักข่าวถามอีกคำถามหนึ่ง3 หรือ 4 ตำแหน่งเพราะวันนี้มันมีสูตรใหม่สมมุติถ้าธรรมนัสจะเอาทีมของลุงป้อมด้วยเก้าอี้ที่จะเสนอไปยังคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะเหลือ3ตัว
ครับ
แต่ถ้าสมมุติคุณอุ๊งอิ๊งจะเอาทีมลุงป้อมเก้าอี้อาจจะเป็น4วันนี้เนี่ยทางฝั่งของคุณไผ่ลิกเขาเลยยืนยันว่า3หรือ4กันแน่คุณไผ่ลิกบอกว่าเมื่อตอนเช้าได้คุยกับแกนนำพรรคเพื่อไทยผมยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลนะ แสดงว่าทางฝั่งคุณธรรมนัสก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าเพื่อไทยจะให้กี่ตัว3หรือ4แต่ที่แน่ๆฝั่งเขาเนี่ยครบแล้วต่อมาถามว่านอกจากก๊วนคุณธรรมนัสยังมีก๊วนของพลังประชารัฐฝั่งลุงป้อมผสมไหมปรากฏคุณไผ่ลิกบอกขอให้ไปถามคุณแพทองธารเนื่องจากท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านจะเป็นคนตัดสินใจส่วนกระแสข่าวที่ตกลงกันว่าถ้าจะเอากลุ่มของธรรมนัสเลย มีเงื่อนไขจะไม่เอาคนของลุงป้อมคือคุณสันติพร้อมพัฒน์ อันนี้จริงหรือไม่คุณไผ่บอกว่าผมเชื่อว่าคุณสันติมาอยู่แล้ว คำนี้ก็น่าคิดเพราะเมื่อวานมีข่าวว่าคุณสันติไปกับลุงป้อมเมียมาอยู่กับทางฝั่งคุณธรรมนัสแต่วันนี้เขาบอกว่าคุณสันติจะมาอยู่กับคุณธรรมนัส ล่าสุดมันก็เลยออกมาเป็นสูตรนี้ฮะเพื่อไม่ให้พลังประชารัฐแตกเอาอย่างนี้3คนพอ3คนแบบไม่ต้องเกิดรอยร้าวในพรรคให้คุณสันติขยับไปเป็นรองนายกเด็กลุงป้อมคุณธรรมนัสรวมทีมได้เยอะกว่า21 26 คนบวกกับพรรคเล็กอีก5เป็น31ธรรมนัสมานั่งกระทรวงเกษตรส่วนทางด้านน้องคุณไผ่ริกก็คือคุณอรรถกรมานั่งรัฐมนตรีช่วยอยู่ใกล้ๆกับคุณธรรมนัส เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกสูตรหนึ่งถ้าไม่ให้ พรรคเขาแตกขณะเดียวกันสัดส่วนจะสอดคล้องกับสสใช่หรือไม่คุณไผ่ลิกบอกจริงๆก็ต้องเป็นไปตามนี้และเมื่อถามว่าจริงหรือเปล่าล่าสุดมีข่าวแว่วๆว่าถ้าจะถีบฝั่งของลุงป้อมออกไปเลยเนี่ยนะ พลังประชารัฐฝั่งคุณธรรมนัสจะไปดึงประชาธิปัตย์มาร่วมด้วยเพื่อให้สสเยอะขึ้นปรากฏบอกว่าเรื่องนี้กระแสข่าวที่คุณธรรมนัสไปคุยกับประชาธิปัตย์เห็นบอกว่าอันนี้ยังไม่ทราบใช่ไหมผมไม่ทราบจริงๆเพราะไม่ใช่หน้าที่ของผมที่จะไปเดินเกมหลังบ้านฟังเสียงคุณไผ่ริกยืนยันก่อนฮะ
เมื่อเช้าเนี่ยท่านร้อยเอกธรรมนัสได้พูดคุยกับทาง แกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับผมเนี่ยตั้งแต่เช้ามาก็ช่วยพี่ๆนักข่าว ก็เลยยังไม่ได้อัปเดตอะไรเลยตอนนี้ครับแต่ว่าเราก็เท่าที่ได้คุยมาเนี่ยก็ประมาณเดิมนะครับคืออย่างนี้ฮะ ผมขอยืนยันนะครับแล้วก็พี่น้องทุกคนว่าเราไม่ได้มีปัญหากับทางพรรคพลังประชารัฐไม่ได้มีปัญหากับลุงป้อมนะครับรักและเคารพเสมอแต่เราขอทำงานในทิศทางที่เราคิดว่าเป็นข้อมูลที่เราได้รับมาและถูกต้องนะครับและเราประสานงานกับทางพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดและเป็นผู้ประสานงานหลักมาโดยตลอดตั้งแต่ก่อนที่จะ เลือกตั้งตั้งแต่สมัยที่แล้วนะครับเราก็ได้ทำงานกับทางพรรคเพื่อไทยมาตลอดผมก็คนหนึ่งอ่ะที่เคยอยู่ทางพรรคเพื่อไทยเกิดมาจากที่นั่นนะครับผมเชื่อว่าข้อมูลของเราเนี่ยเป็นข้อมูลจริงแล้วก็เป็นข้อมูลที่ได้รับการกรองมาอย่างดีครับผมอยู่บ้านนะครับผมไม่เห็นท่านเฉลิมชัยในบ้านพอดี ผมก็เลยไม่รู้ครับ
เรื่องที่ว่าส่งคนไปคุยกับประชาธิปัตย์เพื่อจะมารวมเสียงกับทางฝั่งของคุณธรรมนัสจะได้เหมือนกับตามภาษาข่าวต่อรองเก้าอี้ได้เยอะขึ้นคุณผู้ชมฮะถ้าเทียบกับ ผังครม.เดิมที่พลังประชารัฐเขาได้กับสูตรใหม่ที่จะไม่ให้พรรคแตกเดี๋ยวลองเอามาเทียบกันหน่อยนะฮะเพราะถ้าของเดิมเนี่ย เขาจะมี4คนของเดิมคือซ้ายมือในรัฐบาลคุณเศรษฐาจำได้ใช่ไหมฮะพลตำรวจเอกพัชรวาทน้องบิ๊กป้อมเนี่ยจะนั่งกระทรวงทรัพย์คุณธรรมนัสจะนั่งกระทรวงเกษตรคุณสันติเนี่ยแกไปนั่งรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขแล้วก็คุณอรรถกรเนี่ยนั่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรถ้าเป็นการถนอมน้ำใจคือเอาทั้งเด็กลุงป้อมเอาทั้งคนของคุณธรรมนัสจะออกมาทางขวามือแต่จะได้แค่3ตัวเท่านั้นก็คือคุณสันติไปนั่งรองนายกคุณธรรมนัสยังนั่งกระทรวงใหญ่คือเกษตรแล้วคุณอรรถกรก็มานั่งรัฐมนตรีช่วย แสดงว่าน้องบิ๊กป้อมพลตำรวจเอกพัชรวาทหลุดนะฮะถ้าตามนี้กลับมาน่าสนใจคือวันนี้เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวก่อนจะส่งผู้สื่อข่าวปรากฏว่าพลังประชารัฐอยู่ๆออกแถลงการเข้าใจว่านี่น่าจะเป็นฝั่งของลุงป้อมเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะเพราะฝั่งคุณธรรมนัสอย่างที่คุณไผ่ลิกบอกเขาชิงแถลงว่าของเขาจบแล้วปรากฏพลังประชารัฐดันออกแถลงการบอกว่าที่ผ่านมาพลังประชารัฐได้เข้าร่วมเป็นรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด ตั้งแต่สมัยของคุณเศรษฐาแล้ววรรคสำคัญอยู่ตรงนี้ฮะวรรคสำคัญอยู่ตรงที่ว่าหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ส่งรายชื่อบุคคลที่พรรคเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรค4ท่านไปให้กับนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารผ่านคุณหมอพรหมินทร์เลิศสุรเดชแล้ว แสดงว่าถ้าเราดูตามแถลงการฝั่งลุงป้อมก็ยืนยันจะเอาคนเดิมใช่หรือไม่ส่วนไผ่ริกเขาก็บอกแล้วว่าต้องยึดจากคนของเขา นี่คือความสับสนอลหม่านฮะของพรรคพลังประชารัฐแต่ที่น่าสนใจเลยคุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้ กลับมาตรงนี้ฮะ มันมีข่าวว่าประชาธิปัตย์เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็จะได้เก้าอี้ด้วยเพราะเมื่อกี้เนี่ยฝั่งคุณธรรมนัสมีข่าวว่าดอดไปคุยกับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนจากฝากประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะเพื่อจะเอาเสียงประชาธิปัตย์เนี่ยมารวมกับกลุ่มธรรมนัส ล่าสุดวันนี้เราไปเจอคุณชวนหลีกภัยฮะ คือมีหลายคนวิเคราะห์บอกว่าถ้าสมมติประชาธิปัตย์ไปจับมือครั้งนี้เนี่ยนะครั้งหน้าประชาธิปัตย์สูญพันธุ์ถามว่าเพราะอะไรคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมไอ้ที่เป่านกหวีดกันมาแทบเป็นแทบตายอ่ะหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าอยู่ๆประชาธิปัตย์คุณน่ะไล่เขาตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์คุณอุตส่าห์ไปเป่านกหวีดกันตั้งนานเอ้าแล้วล่าสุดมีข่าวบอกคุณจะไปร่วมอยู่กับพรรคเพื่อไทยอีกวันนี้ไปถามท่านชวนเพราะท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประชาธิปัตย์ปรากฏท่านชวนตอบชัดถ้าถามจุดยืนของท่านชวนท่านไม่เอาคือท่านไม่ร่วมแต่คุณชวนหลีกภัยเนี่ยท่านจะเคารพก็คือมติของพรรคถ้ามติของประชาธิปัตย์ตกลงว่าจะร่วมคือกรรมการบริหารพรรคเลือกว่าจะร่วม คุณชวนก็ต้องร่วมด้วยนึกออกใช่ไหมวันนี้สิ่งที่คุณชวนท่านอธิบายเนี่ยนะฮะท่านบอกแล้วว่าผมคุยกันแล้วถ้าถามจุดยืนผมถามจุดยืนคุณบัญญัติบรรทัดฐานถามจุดยืนคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พวกเรามีจุดยืนไม่ควรไปร่วมรัฐบาล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้
เขาบอกว่าถ้าหากว่ากรรมการบริหารพรรคหรือผู้บริหารพรรคตัดสินใจที่จะร่วมรัฐบาลแล้วก็ต้องหารือกันถ้ามีมติและเป็นมติของพรรคประชาธิปัตย์ออกมาเราก็มีกติกามีระเบียบกันมานานแล้วหากเสียงส่วนใหญ่อยากเข้าร่วมรัฐบาลมันก็ถือว่าเป็นมติของเสียงส่วนใหญ่ที่ต้องเคารพเช่นกัน
นี่ครับแต่ไม่ใช่การเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้ว จะไปหาประโยชน์เข้าไปหากินอดอยากปากแห้งไม่ใช่แบบนั้นแต่ถ้าต้องเข้าร่วมตามมติพรรคนะครับท่านชวนบอกว่าเราต้องเข้าไปทำงานจริงๆวันนี้คนที่รักประชาธิปัตย์ไม่ได้มีแค่25คนมีเป็นพันเป็นหมื่นซึ่งเขาก็รู้สึกเสียดายกับบทบาทที่ท่าทีพรรคมันเปลี่ยนไปผมก็เลยขอร้องว่าเวลาสื่อมวลชนนำเสนอใช้คำว่าพรรคอะไรหรือรอเสียบอย่าเหมาไปทุกคนในพรรคขอให้เจาะจงไปเลยว่าเป็นคนส่วนหนึ่งคือท่านชวนไม่ปฏิเสธมันมีคนจริงๆประชาธิปัตย์เนี่ยอยากร่วมแต่คุณชวนก็บอกถ้าถามใจผมกับผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเราไม่ร่วม ถ้าสมมุติมติบอกเอ้าต้องร่วมคุณชวนจะลาออกไหมคุณชวนท่านบอกผมไม่ลาออกแต่ผมจะเข้าไปทำงานฟังเสียงคุณชวนหน่อยฮะ
ผมไม่ออกเพราะผมอยู่มาคนที่มาอยู่ทีหลังเนี่ยก็อยู่ทีหลังผมทั้งนั้นนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมทำให้พรรคเนี่ยพูดง่ายๆไม่ได้ทวงอะไรแต่ว่าเรียนว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พรรคเนี่ยเป็นที่ยอมรับ ช่วงหนึ่ง ถ้าหนูจำได้เนี่ยในภาคใต้เนี่ย ประชาธิปัตย์ได้เกือบหมดนะเกือบหมดทุกคน ความศรัทธาที่ได้รับอันนี้ก็มาจากส่วนหนึ่งก็มาจากคนก็ สนับสนุนผมในระบบพรรคการเมืองเมื่อเรามีผู้บริหารพรรคมีสสแล้วก็คนเหล่านี้มีความเห็นอย่างไรในช่วงเวลาของผู้บริหารชุดนั้นก็ต้องไปอย่างนั้น ครับมันไม่มีทางหลีกเลี่ยงเป็นอย่างอื่นเพื่อให้ระบบมันไปได้เพราะฉะนั้นองค์กรคนไทยก็ต้องเดินไป ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ว่าเราให้เหตุผลกันแล้วในที่ประชุมผมเนี่ยให้เหตุผลชัดเจนว่าไม่รับเพราะอะไร แต่ว่าผมก็ใช้สสรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้ประวัติศาสตร์ว่ามันมาอย่างไรภาคใต้นองเลือดทุกวันนี้บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดจากนโยบายวันที่8 เมษายน 2544 คือนโยบายฆ่าได้เดือนละ10 คนและเป็นที่มาของเหตุร้ายจนทุกวันนี้ผมไม่
ขณะเดียวกันคำถามว่าถ้าสมมติมติพรรคเขารวมจริงๆเขาไปอยู่กับเพื่อไทยจริงๆถึงแม้ท่านชวนจะไม่ลาออกแต่แน่นอนมีนักวิเคราะห์บอกว่าประชาธิปัตย์จะสูญพันธุ์เพราะก่อนหน้านี้อย่าลืมทุกวันนี้ก็น้อยอยู่แล้วนะฮะแล้วยิ่งถ้าไปรวมกับเพื่อไทยคนที่คุณเคยไปเป่านกหวีดไล่เขาคราวนี้จะตอบกับประชาชนยังไงคุณชวนท่านวิเคราะห์ว่ายังไงก็ไม่สูญพันธุ์แต่มันจะตกต่ำหรือสูงขึ้นอยู่ที่ผู้บริหารถ้าเขาเข้าไปทำงานแล้วเขาทำดีเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองมันก็จะลบล้างคำสบประมาทเรื่องขายอุดมการณ์ได้มันก็จะดีแต่ถ้าประชาธิปัตย์มติพรรคอยากไปร่วมแล้วไปหาผลประโยชน์ไปหากินแบบนี้ก็ไม่รอด
ยังคิดว่ายังไม่สูญนะหนู แต่ว่ามันจะตกต่ำหรือสูงขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ผู้บริหารหรือคนที่ทำงานถ้าก็ไปทำงานดีเป็นประโยชน์ชาติบ้านเมืองลบล้างไอ้กรรมสบประมาทอุขายอุดมการณ์ได้นะมันก็อาจจะดีแต่ว่าถ้าเข้าไปหาผลประโยชน์ ครับเอาญาติมาหากิน อย่างนี้ก็ ไปไม่รอด อย่างนี้ก็ไปไม่รอด ทั้งคนทั้งพรรคก็อาจจะเสียหายแต่ว่าผมก็ยังมองในแง่ดีว่า พื้นฐานพรรคเข้มแข็งมานานถึงเกือบ80 ปีมันไม่หายไปง่ายๆคนที่ยังผูกพันอยู่แม้จะไม่พอใจแต่ยังมีความผูกพันอยู่ก็มีอยู่ไม่น้อยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังคิดว่าพรรคคงยังอยู่เพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาใหม่ก็ต้องรักษาสมบัติเดิมที่เป็นของดีไว้แล้วก็ทำของใหม่ ที่คิดว่าจะดีต่อบ้านเมืองให้มันดีขึ้นควรจะต้องพยายามระมัดระวังเรื่องหาประโยชน์เรื่องทุจริตเรื่องคอร์รัปชันเพราะมันจะปิดไม่มิดวันหนึ่งมันก็จะโผล่มา อาจจะโผล่มาตอนพ้นตำแหน่งไปแล้วก็ได้หรือเมื่อใดก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นจับตาดูนะฮะและยิ่งน่าสนใจก็คือถ้าสมมติประชาธิปัตย์ไปร่วมจริงๆเนี่ย มีข่าวว่าเป็นเพราะคุณธรรมนัสดึงคนของประชาธิปัตย์เนี่ย10 กว่าคนใช่ไหมประมาณ16 คนเนี่ยเข้าไปผนึกกับทีมของคุณธรรมนัส ล่าสุดถ้าตรงนี้สำเร็จ นั่นหมายความว่า เห็นบอกว่าอันนี้ตามรายงานข่าวนะทางทีมคุณธรรมนัสเนี่ยที่ไปคุยกับประชาธิปัตย์เนี่ยเห็นบอกว่าเอางี้ถ้ามารวมกันได้จริงเนี่ยแล้วไปต่อรองกับเพื่อไทย เก้าอี้จะเป็นของประชาธิปัตย์เนี่ย2 ตัว
อืม
ถามว่าเก้าอี้จะเป็นของประชาธิปัตย์เห็นใช่ไหมฮะประชาธิปัตย์จะยอมเปิดทาง ทางกลุ่มคุณธรรมนัสจะเปิดทางให้ประชาธิปัตย์ไปอยู่ในกระทรวงทรัพย์ซึ่งของเดิมเป็นของน้องบิ๊กป้อมเห็นไหมฮะถ้ามารวมกับคุณธรรมนัสแล้วเราไปคุยกับเพื่อไทยเอาเก้าอี้ตัวนี้แล้วน้องบิ๊กป้อมออก
อืม
ขณะเดียวกันประชาธิปัตย์จะได้อีกตัวหนึ่งก็คือเก้าอี้คุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขเด็กบิ๊กป้อมออก เรามาจับมือกันประชาธิปัตย์เอาไป2แล้วก็ฝั่งคุณธรรมนัสอาจจะได้3หรือ4เพราะเสียงเราเยอะขึ้น ตามรายงานข่าวนะตามรายงานข่าวแต่ส่วนใหญ่รายงานข่าวของสื่อก็ไม่ค่อยพลาดวันนี้ไปวันเกิดของคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหม
ใช่ฮะ
เห็นบอกว่ามีการไปทำบุญคุณผู้ชมฮะแล้วแน่นอนที่สุดก็คือให้ดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งถึงแม้ว่าณวันนี้ เก้าอี้อาจจะยังจะไม่สะเด็ดน้ำเนี่ยนะฮะแต่วันนี้ความเคลื่อนไหวของท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรเช้าวันนี้เห็นบอกขอเวลาเป็นส่วนตัวไปทำบุญคล้ายวันเกิดอายุ 38 ปีเต็ม 21 สิงหาก็คือวันนี้
ครับ
เห็นบอกว่าคุณแพทองธารไปทำบุญที่วัดสะเกษนะครับนี่แล้วก็มีท่านอดีตนายกคุณทักษิณชินวัตรขอดูภาพคุณหญิงพจมานหน่อยวันนี้คุณหญิงพจมานท่านก็ไปด้วยพร้อมทั้งสามีแล้วก็ลูกทั้งสองของคุณแพรทองธารก็คือคุณปอปิฎกก็ไปด้วย
ครับ
ยังมีคุณพานทองแท้คุณพินทองทาพี่ชายกับพี่สาวโดยบรรยากาศการทำบุญเนี่ยเห็นบอกว่านี่ คุณอุ๊งอิ๊งกราบเท้าคุณหญิงพจมานนี่ฮะ ขณะเดียวกันวันนี้ในการทำบุญวันเกิด คือถ้าจะปฏิเสธไม่ได้ยังไงสื่อก็ต้องมองเป็นเรื่องการเมืองด้วย คุณอนุทินเป็นหนึ่งคนที่น่าจะได้รับเกียรติเข้าพบและให้ดอกไม้นี่ฮะ คุณอนุทินเมื่อตอนเที่ยงครึ่งท่านรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่ภูมิใจไทยไม่มีปัญหาเรื่องเก้าอี้เลยนะฮะถ้าคุณผู้ชมดูข่าวเงียบสนิทเลยเข้าแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีในอายุครบ38 ปีใช่ไหม
ใช่ฮะ
นี่ฮะมีบรรยากาศอย่างหลากหลายเลยขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะถ้าเราไปดูฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนเขาบ้างเขาก็ไม่หวั่นไหวเหมือนกันใครจะไปแย่งเก้าอี้อะไรกันเนี่ยนะฮะกลับมาตรงนี้ก่อนวันนี้คุณรังสิมันต์โรมก็บอกถึงเรื่องตอนนี้ที่กำลังวัดพลังกันอยู่คือพลังประชารัฐเห็นบอกว่าคุณรังสิมันต์โรมเขาว่ายังไงบ้างวันนี้
คือจริงๆแล้วบอกว่าผมเองก็ติดตามข่าวอยู่เหมือนกันไม่รู้แหละว่าใครจะวัดพลังอะไรกันก็ตามแล้วเราก็ถามบอกว่ามีโอกาสหรือเปล่าถ้าเกิดว่าทีมของบิ๊กป้อมเนี่ยถ้าสมมติเขาไม่ได้ไปร่วมรัฐบาลแล้วต้องมาร่วมฝ่ายค้านคุณจะสามารถทำงานร่วมกันได้หรือเปล่าคุณรังสิมันต์บอกอย่าเพิ่งไปมองตรงนั้นเลยเพราะว่าถ้าเกิดเขาต้องมาจริงๆมันก็ต้องอาจจะมีการร่วมทำงานกันได้
นี่
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าอยากให้มีการตั้งรัฐบาลโดยเร็วเพราะผมอยากจะเข้าไปทำงานในหน้าที่ของฝ่ายค้านแล้ว
ส่วนกระแสข่าวพรรคประชาธิปัตย์จะทำให้พรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านอยู่พรรคเดียวหรือไม่อย่าลืมนะฮะประชาธิปัตย์มีข่าวว่าจะได้2เก้าอี้แล้วจะโดดเดี่ยวพรรคประชาชนเลยให้ไปเป็นฝ่ายค้านแค่พรรคเดียวปรากฏรังสิมันต์โรมก็บอกผมก็ไม่กังวลหากมีการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จคนที่ไม่ได้อยู่ในสมการเขาก็เป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วที่ผ่านมาเราไม่ได้เลือกอยู่กับลุงแต่เราเลือกที่จะรักษาคำพูด อันนี้เจ็บยิ่งกว่าอะไรอีกเนี่ยนะสมมุติประชาธิปัตย์ไปร่วมต้องฟังคำคุณรังสิมันต์โรมเราไม่ได้เลือกอยู่กับลุงเราเลือกจะรักษาคำพูดไงฟังเสียงคุณรังสิมันต์โรมหน่อยฮะ
วันนี้สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่า 1 เราอยากจะเห็นการฟอร์มรัฐบาลโดยเร็วนะครับแล้วก็ในเรื่องของประเด็นที่มันอาจจะ หยิบประเด็น อาจจะเรียกว่าอะไรอะที่มันไม่ได้เป็นสาระสำคัญมาโจมตีกันเนี่ยเราไม่ได้ให้น้ำหนักในเรื่องนั้น นะครับเราอยากจะเห็นการฟอร์มรัฐบาลเพื่อที่เราจะได้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบเนี่ยล่าสุดที่เรากำลังแถลงข่าวกันอย่างเงี้ย ร่างกฎหมายของคุณณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิก็ต้องรอนะครับทางครม.ส่งร่างมาประกบนะครับเรื่องใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Entertainment Complex ตกลงจะมีความชัดเจนอย่างไรนะครับตัวผมเองก็รออยู่ว่ารัฐบาลจะเอายังไง Digital Wallet นะครับความชัดเจนคืออะไรแล้วเราต้องไม่ลืมมันต้องมีการแถลงนโยบายนะครับมันมีกระบวนการอีกมากดังนั้นผมอยากให้มันมีความชัดเจนในเรื่องนี้คือสุดท้ายเนี่ยนะครับใครจะเป็นรัฐมนตรีก็แล้วแต่พรรคก้าวไกลในฐานะฝ่ายค้านไม่ใช่พรรคก้าวไกลยังติดอยู่พรรคประชาชนนะครับในฐานะฝ่ายค้านเราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่คือผมไม่คิดว่าเราต้องมีความกังวลอะไรอย่างที่บอกคือการเป็นฝ่ายค้านไม่ใช่สิ่งที่ เลือกกันได้นะครับคือ คือถ้าเกิดเขาฟอร์มรัฐบาลกันเสร็จนะครับคนที่ไม่ได้อยู่ในสมการของการฟอร์มรัฐบาลก็เป็นฝ่ายค้านนะครับที่ผ่านมาเราเลือกนะครับเราเลือกที่จะไม่ร่วมกับลุงนะครับเราเลือกที่จะรักษาคำพูดตามที่เราได้หาเสียงเอาไว้กับพี่น้องประชาชนเราเลือกแบบนี้นะครับแล้วเมื่อเราเลือกแบบนี้เราเป็นฝ่ายค้านเราก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้ดีที่สุดในทาง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูเพราะแน่นอนที่สุดเขาจะกลายเป็นพรรคเดียวคือพรรคประชาชนในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านหรือไม่เนี่ยนะฮะแต่ก็แน่นอนไม่ได้หวั่นไหวอะไรอยู่แล้วสำหรับพรรคประชาชนเพราะถ้าสมมติเลือกตั้งคุณผู้ชมก็คงเดาได้ใครจะมานำเนี่ยนะฮะ แต่มันก็เหลือเวลาอีก3 ปีถูกไหมฮะก็ต้องวัดใจว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะสามารถกู้ศรัทธาเพื่อไทยกลับมาได้ไหม
ครับ